อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
อย่าลืม โอเค
สามสี่
อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
ช้างศึกโชกิว ตอน
<laughs> อย่าลืมใส่แฮชแท็กคอนโฟสนะครับ
นะครับ
มาเล่นกัน เยอะ
เยอะๆโอเค
มาเล่นกันเยอะๆครับ
โอเคสามสี่ไป
มาเล่น โอ้โห
ยากเหรอ
อะไรมาเล่น
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
โอเคสามสอง
โอ้พูดไม่ได้เลย
เฮ้ยได้แล้วสามสอง
มาเล่น
อย่าขำทำไม
ลูเฟ่ลูเฟ่ใส่ลูเฟ่
โอเคโอเค
มาเล่น
กันเยอะๆโอเค
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเคเอาอีก
สามสี่ไป
มาเล่น เอ้ยกลับบ้าน
เฮ้ย
กลับบ้าน
มันบอกรัดเดี๋ยวรัดรัดเดี๋ยวรัดโอเค
มาเล่นกัน
เยอะๆนะครับ แล้วก็หายใจบีบบีบบีบ
Take มาเล่นกันเยอะ มาเล่น
กันเยอะๆนะครับ
มาเล่นกันเยอะ
นะครับ
ๆฮอดสิพูดไทยไม่ได้เลย โอ้